ป้าน้อยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม บอกสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับป้าน้อยฝันแนวใดครับ
ฝันว่าพ่อเพิ่นมาหา เพิ่นก็มานั่งอยู่ในแคปรถคันเก่าเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้พอมาหา
ค่ะเพิ่นมาหา
ครับผม ครับ
เพิ่นก็ว่าโอ๊ย มึงนี่กูบอกหยังก็จำบ่ได้เพิ่นว่าไปเบิ่งเด้ออยู่ข้างห้องนั่นเพิ่นว่าข้างเรือนน่ะเพิ่นว่า
ครับ ครับ
ไปหยังก็จำบ่ได้กูบอกหยังมึงก็ได้เพิ่นว่า นั่นล่ะ ก็เพิ่นนั่งอยู่ข้างหลังกับ เจ้าของก็รถมันนั่นหารถมันสองห้าสามโอ้บ่แม่นเดี๋ยว
ทะเบียนรถ
สามห้าสอง ก็จำได้แต่ว่าห้าสาม นั่นล่ะ
จำได้ห้าสาม
ค่ะ
เลขทะเบียนมันเนี่ยสามห้าสองบ่ครับ
แปด สามห้าสอง
แปดสามห้าสองครับ
จ้ะก็จำได้แต่หา สามหานั่นล่ะจำได้เพราะว่าเห็นที่ก็หมุนให้ก็เห็นตัวนั้นนะ ที่ก็หมุนให้ก็ว่าเลขจะออกก็เด้อก็ว่า
หมุนอยู่ไสครับเนี่ยตัวเลขหมุนอยู่ไสครับ
อัน หมุนมันก็แล่นมาได้ก็จังอันนี้นะนะ
จังกองสลากนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ เขาก็ว่าเลขสิออกเด้อก็ว่า
ครับ
บัดนี้ก็เห็นมันหยุดอยู่สามหา มันหยุดอยู่สามหา
เห็นเขาหมุนเขาว่าเลขสิออกแล้ว
ค่ะเห็นก็หมุน ค่ะเลขสิออกแล้วก็ว่า
พอดีวันหยุดมันหยุดอยู่ตรงเลขสามห้า
แม่นค่ะ บัดนี้ คือมื้อนี้ก็ไปเบิ่งก็เห็นสี่สามห้าคือกันของพ่อใหญ่สี่ห้าสาม
สี่ห้าสามหรือสี่สามห้าป่ะ
สี่ห้าสามแล้วเห็น
สี่ห้าสาม
มื้อนี้ ค่ะ ไปเบิ่งข้างของมื้อนี้นะ
อืม
ก็เห็น
อ๋อเพิ่นบอกให้ป้าว่าเป็นหยังเลขให้ผู้เทื่อคือบอกจะเทื่อ
สี่ห้า เออเป็นหยังก็จำบ่ได้เพิ่นว่าไปเบิ่งเด้อข้างห้องนั่นเพิ่นว่ากูวางไว้หั่นเพิ่นว่า
งวด โอ้
ก็ไปเบิ่งก็เห็นสี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
แต่ว่าโต๊ะโต๊ะมันหยุดแต่สามห้านะโต๊ะมันหยุด
ตัวมันหยุดสามห้า
สี่ห้าสามสามห้ามันก็เป็นเลขตัวเดียวกันเนี่ยเนาะบ่าวแอมเนาะ
อันเดียวกันครับครับครับแม่นแม่น
เรื่องนี้มันกลับกันซื่อๆได้นี่
ครับ
กลับให้ในตัวเลย สี่ห้าสามแต่ว่าเห็นนั่นเห็นสามห้าเพิ่นมาเล่นน้ำกันครับผมย้ายไปก็มาเล่นน้ำปลาหน่อยเนาะ
ครับ
มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำกันบ้านไกลเรือนเคียงกัน มาหากันเล่นกันอยู่นี่ล่ะครับ ผมผู้เฒ่า เป็นผีพ่อแม่นบ่ครับผม
ค่ะผีพรล่ะ อัน
เพิ่น
เพิ่นบ่
ที่ป้าน้อยเห็นนั่นเห็นเขียนติดใส่กำแพงบ้าน หรือว่าเพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้ข้างบ้าน
ใส่กระดาษไว้เพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้สมัยเก่าๆเพิ่นเขียนไว้อะนะเพิ่นบอกว่าอยู่หันอยู่นี่นะ
อื
เพิ่นเขียนไว้บ่ได้อยู่ในข้างฝามันอยู่ในมันสิเป็นกล่องกล่องหนึงอยู่ใน
ม แต่ว่ามันอยู่ติดกำแพงติดข้างเรือน
มัน บ่มันข้างหัวมันนอนนะก็เป็นห้องนั่นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นว่ามึงไปเบิ่งไปหยังตั้งหัวมึงเพิ่นว่า
อืม
คือฝันเห็นเล่าแต่คาเราใต้มาเนาะฝันเห็นเล่าสองเทื่อที่เราเว้านำมานะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวก่อนแล้วก็ว่ามึงเฮ็ดอีหยังกับซ่าอีหยังจังซี่นะ
อืม
นั่นล่ะตอนนั้นเราก็นั่งอยู่เบาะรถข้างหลังนั่นล่ะแล้วก็ว่าเฮ็ดอีหยังกับซ่ามึงเป็นหยังจังบ่ไหวเพิ่นว่านะ
ว่าให้ป้าน้อย
นั่นล่ะเพิ่นว่าให้ตอนนั้นก็มันเลขมันก็ออกสามห้าก็ยายก็ว่ามันออกข้างบนแหล้วเนาะยายก็ซื้อแต่ข้างล่างตัวเดียว มันก็ออกสามห้าข้างบนคือเก่า
ครับ ครับ
นั่นล่ะเที่ยวนั่นนั่นล่ะ
โอ้ยเนาะ
บาดนี้เที่ยวนี้อีกมันก็ว่าโอ๊ยมึงกูบอกอิหยังก็จำก็บ่ได้ตามันก็บ่เห็นหงบ่หูมันก็หนวกบ่เพิ่นว่า
ครับ
เออแต่ว่าซั่นมึงตื่นมาก็ไปเบิ่งเด้อเพิ่นว่าข้างบ่อนนั่นล่ะข้างหัวมานอนมึงนอนนั่นล่ะเพิ่นว่าไปเบิ่ง
ตัวไปเบิ่งนี่เป็นเป็นเป็นความจริงเลยบ่ว่ามันความฝันบ่ป้า
เป็นความอันต้องไปเบิ่งนี่ไปเบิ่งอีหลีนี่ล่ะ
ไปเบิ่งอีหลี
ไปเบิ่งอีหลีพอจำบ่ได้ต้องไปเบิ่งนะตื่นขึ้นมาไปเบิ่ง
โอ้เห็นเลย
เห็นเลยสี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
จ้ะตอนนั้นมันก็จุดสามหานะตัววันนี้ล่ะ
ครับ
หมุนลอตเตอรี่เห็นหยุดสามห้า
แม่นค่ะแม่น
ตัวเดียวกันนั่นล่ะเพียงแต่กลับไปกลับมา
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
มันนี่เพิ่นก็ว่าโอ้ยจะมันกูนายมึงเด้เพิ่นว่าเนาะเพิ่นความเป็นจริงเพิ่นก็บ่เคยบ่นให้ผู้ใดได้พ่อใหญ่นี่ถ้าผู้ใดบ่นคือถ้าผู้ใดถือเพิ่นบ่นทำตีก็คือช่วยพวกนั้นน่ะอืมเพราะว่ามันตายไปแล้วมันบ่นให้ยายยายต้องมีโชคนะ
บ่ บ่แม่น บ่แม่นช่วยดอกเพิ่นก็อยากให้ลูกให้เต้าได้รับได้ดีเนาะบางครั้งบางคนนี่เพิ่นก็
นั่นล่ะ
อาจจะบ่บ่เฉลียวฉลาดคือหมู่อาจจะเฮ็ดหยังก็ช้าเนาะบ่แอมเนาะเพิ่นก็อยากให้ก็
ครับครับผมครับ
เราก็จะเป็นจังซั่นล่ะแต่ว่า
ให้กระตือรือร้นกว่าเก่าจังซี้นะ
ครับ
ตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่เราบ่เคยว่ายายจักเทื่อน่ะนะ
ครับ
นี่ล่ะคือตอนตายเนี่ยเรามาว่าสองเทื่อนี่ล่ะ
อืม
อืม
เรามาว่าสองเทื่อนี่แล้ว
เทื่อแรกก็ออกสามห้า
ครับ
แม่นค่ะ
แล้วตัวนี้มาอีก
เดี๋ยวนี้ก็ไปเบิ่งไปเห็นสี่ห้าสามกับเลขที่เขาว่าจะออกวันวันหนึ่งจะออกแล้วสามห้า
ค่ะ
ตัวเดียวกันเลยครับผมปีเอ้าก็สิประมาณนี้เนาะป้าเนาะ
ค่ะส่ำนี้ล่ะค่ะ
เพราะว่าความฝันมันก็จะบ่ได้หลากหลายดอกครับผมบ่บ่ได้ยากก็ดอกจะเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ ครับ
โอ้ยคุณยายมาอีกแล้วผู้หนึงผู้ใดจะหอบพี่หยังมาให้กันเอาเนาะครับผมเนาะอาจารย์กับเบิ่งตัวเลขครับคุณป้าน้อยครับผมป้าน้อยของเฮาครับผม
นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนอสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือ จะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องร่างถือว่าเป็นเครื่องร่างของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ
สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเพิงน้องช้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ